อีสานเอ๋ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพ้อกับบ่าวหนึ่งคือเก่าเด้อบ่าวหนึ่งอุบลคนโกครับผม วันนี้อยู่กับแม่นานาครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมอายุกับแม่นานานะครับเรามาตุ้มมาโฮมครับผมอาหารอีสานมื้อนี้ครับ ต้มครับผม ต้มแซ่บอู้ยเมืองครับถ้วยบางใหญ่หนึ่ง ไปแต่เอาซ่อนครับซกเล็กครับอู้
ซกเล็กค่ะ
เลือดได้ครับนี่เมืองเดียวครับ เลือดเอ้ย
อืม
เป็นตาซ่อนเนาะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องครับ อ่ะมาตุ่มมาโฮมผักแก้มครับผม นี่อีสานบ้านเฮาเด้อ <coughs> งามขออภัยครับ นะครับมา อืม
ขาดกระเทียม
อืม ใบเหนียว
อันนั้นน่ะ
โอ้ยนี่ของแซ่บ
อืม อืม อืม
โอ้ยใส่ตัวเล็ก
อืม
อืมของแซ่บครับ หอมปี
อืม
โอ้ยมันบอกผิดครับสะระแหน่ครับ
ใส่แน่
<laughs> ว่าเมืองสะระแหน่เป็นหอมปี
อืม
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 เมืองสอนนี่แหละครับ
อืม แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ยมันนะ อืม
มามา เจ้า
อืม
เจ้าปลาแดกบ้านเฮาครับ
อืม
จำพี่น้องจำ อืม เนี่ยอีสานบ้านเฮาเลยครับเด้อ
อืม
มาตุ่มมาโฮม
อีสานบ้านเฮาสิกินจั่งซี้ล่ะค่ะ
น้ำสอสออุ่นเครื่องเพิ่นอุ่นเครื่อง
<laughs>
เพิ่นอุ่นเครื่องครับผม แซ่บแซ่บครับ
อืมมะแข้งแซ่บมะคุ้ม มะเขือพวงอืม
เอาผักมาเติมมาผักมาเติมเฮา
อืมอืม
เออ
แม่นอืม บ้าแนวมักเลย
ของแท้ได้บาทนี้ครับ ผักกาดหินครับ บวยใส่โอ้ย อ
เออื
ม
อืม
อืม
อืมหินขึ้นหูดังด้วย
<laughs>
<laughs> มันหินขึ้นหูดังอืมพี่น้อง บ่วยค่ะอืม แซ่บมาก
นี่แหละครับผม วาซาบิเมืองไทยครับผม ผักกาดหินครับ โหระพาใส่น้ำ เกลือบครับครับ อืม อู้ยต้มเป็นน้ำส่วนครับ
ต้มแบบเปื่อยดีค่ะแห้ง โอ้ย
อืมสบายสบาย
อืม
ต้มกระทมครับ
เออมันเปื่อยดีเนาะ แซ่บ
เปื่อยก็
บ้านเฮาครับ
เปื่อยก็เนื้อดีครับ
อืม
บ่ได้เนื้อกินอื่นบ่มีเลย
อืม
รสชาติก็กลมกล่อมครับ
อืม อืม คุยคุย ผักใส่น้ำ
อันนี้ครับ ข้าวเหนียวปั่นใหญ่ๆ คุยแบบ
อืม
คุยซกเล็ก เดี๋ยวพริกตามนะครับเด้อ อืม
อืม ผักกาดหินอย่างนี้
อืม พริกไปสองไงแล้วครับ โอ้
โอ้
เริ่มซีดแล้วครับ
คุณแม่ซีดแล้วเด้อ เออ
ได้เรื่องครับได้เรื่อง มันพริกหวานโมแมนตัวนี้ <laughs> ของเขาดีจริงครับผมพริก
อืม
พริก
พริกสวนได้ลูกอืมจะเป็นพริกสวนพริกบ้านอืม
อืม
พริกแบบนี้จะเป็นพริกบ้าน อืม เม็ดขาว
อืมบวยคำใหญ่
อืม
ๆอืม
อืม สดน้ำต้มรองคอ
อืมบักแข็งแรงบักแข็งแรง
<laughs>
<laughs>
บวยคำเนี่ย อืม
ตามรับประกาศหิน วาซาบิเมืองไทย
อืม
อืม
แย่ขึ้นหูดัง
แจ่วปลาแดก แซ่บๆ ขาดบ่ได้ครับ อีสานบ้านเราขาดปลาแดกบ่ได้หรอก
บ่ได้แล้วมันสิบ่มีแห้ง ปลาแดกมันมีแห้งตัว
ก็มี แจ่วกะปิ
เออ
โอ้กะปิกะปิ
<laughs> แล้วกะปิก็มีว่าซั่น
แจ่วกะปิครับ
<laughs> กะปิไต้ตัวเนี่ย อืม พี่น้องเพิ่นเอามาให้กะปิไต้นี่อืมจ้ะ
สดน้ำจากบาทนะ
อืม หอมกะปิ อืม <laughs>
ใช่ดีป่ะ
อืม สิเผ็ด
แซ่บแซ่บ แซ่บหลายครับ นี่แหละครับของแซ่บ ครับบวยบวยครับใหญ่ๆครับ บักพริก อืมอร่อยมากเนาะ
<laughs> แบบแซ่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 บ อื้อหือ
แซ่บๆเนาะ
เบิ่งเขาติดมือว่ามัน <laughs> ว่ามันไปดำหน้ามาพี่น้องเอ้ย <laughs> ลืมเอามือลูบหัว อืมโบราณเพิ่นว่าให้เอามือลูบหัวก่อนกินข้าว
คำว่าเรื่องบ่าวหนึ่งลูบจนหัวหลาน
<laughs> บ่าวบ่าวหนึ่งลูบดูหลายหัวล้านเลย แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
อืม บ่ต้องยกปูครับมันได้รูดนิ้วก็พอ โป้บ่ต้องยกดูดนิ้วเอา
อืม เปีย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  อืม อืม
นี่แหละความอร่อยครับผมของอีสานบ้านเรา
อืม
ต้มกับลาบก็เข้ากันก็จะมีผักเขียมแจ่วปลาแดก
บักบักบักเขือพวง บักแข้งบ้านเฮานะเขาเอิ้นบักแข้ง ภาษาอีสานเอิ้นบักแข้งภาษาไทยเอิ้นบักเขือพวง
บวยบวย
ถือกันดีปานหยัง กับบักพริกลงบัง
โอ้ยบ่าวหนึ่งไปสามเม็ดเลยเด้
<laughs> แม่สองอ่ะ เหงื่อแตกเลยพี่น้อง อืม อืม อืม
ครับ อืม สุดยอดครับ
อืม
อืม
อืม แบ่งกัน
สดต้มนะครับ
เหงื่อแตกเลย อืม อืม
โอ้แซ่บหลาย
อืม
ไป สดทานี่คง ถ้าแฟนพันธุ์แท้เขาถึงหูได้ครับว่าสดทาของไผครับ
อืม อืม
วิธีเซียนครับ
อือหือ
ขออนุญาตยืมเพิ่นมาสดนะครับ เมืองเพิ่นสดแล้วมันแซ่บอีหลี อืม แซ่บนัวๆครับ แซ่บอีหลี
โอ้ย อีสานบ้านเฮาอย่าไปกินหลายอย่าง กินจั่งซี้ล่ะกินคักๆแข็งๆโลด <laughs> กินแบบแข็งๆนะ
กินแขนสด
<laughs>
นะครับ
กินหลายอย่างมันบ่ทนลงหลายอย่าง <laughs> อืม อืม จัดการ
ครับผมมื้อนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับเนาะในอ่า รับชมบ่าวหนึ่งนะครับ อุบลคนโกครับในช่องตามสั่งรถสีชมพูครับ ขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับอ่า เข้ามาแล้วครับอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งด้วยเด้อบักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับ ผมกดไว้เด้อครับเด้อเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะท่านจะได้สามารถดูก่อนใครครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่มื้อหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ